สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปั๋ง รุ่นมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาล ปี 2520 เนื้อเงินได้มาคมมาก คมสุดๆเลย เนี่ย เดี๋ยวมาดูพามาดูเนื้อเงินคมมาก มาดูอันดับแรกก่อนเลยเมตตาเห็นไหม เห็นไหมเมตตา เมตตาหลวงพ่อคมมากเห็นไหม คมไม่เบลอ ไม่เบลอไม่เป็นเบลอนูนๆรูนอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยโค้งๆมนๆอย่างเงี้ยไม่เป็น นี่เป็นเม็ดเลย เป็นเม็ดคมๆเลยเห็นไหมขอบตานี่คม เปลือกตาคมเห็นไหม ร่องจมูกเห็นไหมคมไม่ได้ดูจมูก มามีรอยกระแทกปั๊ม มีความคมไหม ไม่ดูจมูกเขาจะมีความคม ปากคม ดูปาก แม่ปากคม คางคม มารอยยับย่นพวกนี้เป็นธรรมชาติเนี่ย มี layer สูงต่ำของเขาเป็นธรรมชาติ มีลึกตื้นหนาบางเห็นไหม ธรรมชาติ ดูปากคมๆเลย คางคมกริบ เห็นไหม เป็นความเป็นคมอย่างนี้เลยตรงคางเห็นไหม มาดูเหลี่ยม แล้วมาดูลายผมเนี่ย ลายผมนี่ชัดๆเลยเห็นไหมเป็นเส้นเล็กแล้วคมมากเห็นไหม เนี่ยลายผมต้องเป็นอย่างนี้เลย เส้นเล็กและเป็นเส้นคมด้วยนะ ไม่ใช่เส้นหนาๆนะ เส้นเล็กแล้วคม เส้นเล็กมากแล้วคมมาก เส้นผมเนี่ยของปู่แหวนเนี่ยคมมาก ดูลายผมเนี่ยคมมากเห็นไหม คมทุกเส้นเลย คมเป็นร่องคมหมดเลยเห็นไหม นะ ดูแต่ละอันแล้วปลายแหลมคม มีความคมไม่ใช่แหลมอย่างเดียว เห็นไหม ดูลายผม ลายผมสวยมาก เหรียญเนี่ย เห็นไหม ลายผมนี่สวยเลย แล้วดูตรงคิ้ว ตรงหน้าผากรอยยับย่นพวกนี้คมมาก เส้นพวกเนี้ยคมมาก ตัวจริงคมมากนะดูลายผมไม่ดูลายผมทีหนึ่ง ดูหน้าหลวงพ่อ ดูหน้าหลวงปู่แหวน เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูตะแคงตะแคงแต่เหรียญเขาแกะดีแต่ก็เห็นรอยเห็นไหมแต่ยังเห็นรอยอยู่เห็นไหม รอยขูดรอยแกะก็ยังมีอยู่เห็นไหม ความเป็น ไม่เรียบตึง ควายยนต์เล็กๆเล็กๆไม่ใช่เป็นผิวมาละเป็นผืนผืนมันแกะไม่ใช่ แกะเขาขูดรอยขูดแต่อาจจะขูดให้เรียบที่สุดแต่มันก็ไม่เรียบไง มันก็ยังมีรอยอยู่พยายามขูดให้เรียบที่สุดแหละ แม้เราดูรอยพวกนี้เป็นธรรมชาติ layer สูงต่ำพวกเนี้ย ต้องจำ layer พวกเนี้ย ให้หมดแล้วดูหูเนี่ยคมกริบเลยไหม เป็นสันเลยปลายหูแหลมเลย ดู เนี่ยหูพับปั๊มเป็นอย่างนี้เลย แล้วดูจีวร ร่องรอยไหมร่องรอยในซอก อะไรพวกนี้เห็นไหมความคม นะความคมพวกนี้ ในซอกในรอยจีวรเห็นไหมความคมไหม เห็นไหม คมมาก คมมากแล้วมีร่องรอยการขูดการแกะแบบเป็นธรรมชาติ ให้ดู ให้พี่คอยพิจารณาดูไปทีนิด จะช้าพร้อมกัน เห็นไหม แล้วอย่างนี้จะเป็นพระเก๊ยังไงแล้วดูตัวหนังสือ ดู มีรอยทับหอหีบสูงต่ำตรงนี้ไม่เท่ากันนะอันนี้สูงอันนี้ต่ำแล้วคมมาก เห็นไหม แล้วคมมากหัวมันเป็นอย่างนี้ หัวเป็นแบบนี้ เรียวๆแหลมๆอย่างนี้หัวเป็นเรียวๆแหลมๆแบบนี้ คมๆปลายคมๆ หัวเรียวแหลมๆปลายคมๆ เห็นไหม แล้วสระอูมีเส้นแตกเนี่ยคมๆเลย เส้นหนึ่งเนี่ยถ้าอยากดูตำหนิเนี่ย คมๆเลยต้องคมแบบเนี้ยถ้าตำหนิเขาต้องมีต้องคมๆแบบนี้ แล้วดู สระแอเห็นไหมหอหีบเขาเป็นแกะ หัวเขาแหลมมากนะหัวเขาไม่ได้แบบ ติดนะหัวเขาแหลมมาก เนี่ยเห็นไหมให้ดูใกล้ๆทีฮะดูแลหัวเขาแหลมมาก เขาไม่ได้ แกะจนชนแบบนี้นะ ชนสวยๆอ่ะ เห็นไหม แต่มันมีปลายแหลมอยู่ ดูตัวหนังสือ ดูคำว่าสุจินโน คมมาก เห็นเหรียญเนี่ยก็จบเลยไปเทียบเหรียญอื่นได้เลย คมขนาดนี้ ดูหน้าดูตาเห็นไหม ไม่มีเพี้ยน เนี่ยแหละหน้าหลวงปู่แหวน ส่วนตัวตัดก็ต้องไปตัดแล้วสุดเกือบสุดแล้วก็ฉีก เห็นไหม แล้วตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก เป็นตัดมาเกือบสุดหน่อยนึงแล้วก็ฉีก นะ ตัดมาเกือบสุดหน่อยนึงก็ฉีกเห็นไหม ดูฝั่งนี้ อันนี้เหมือนกันตัดมาหน่อยนึงแล้วก็ฉีกเห็นไหม ตัดมาหน่อยนึงก็ฉีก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  ตัดมาเกือบสุด มาดูหู ปกติ แล้วข้างหลังนี่คมมากอยากให้ดูเห็นไหมตัวหนังสืออะไรคมคมกริบเลยอะไรให้ดูไปให้ช้า อย่างเหมือนเดิมในรอเรือในอะไรพวกนี้ดูได้หมด อย่างที่ผมเคยบอกไว้ซอกในซอยในหัวในอะไรพวกนี้ คมหมดเห็นไหม คมทุกอย่าง คมกริบ ดูตัวดอกจัน ดอกจันก็คม เหรียญคมมาก ดูคำว่าเหรียญมหาเศรษฐีคมกริบเลยมีต่อยันนะหอยหีบรอยต่อยัน คม ตัวหนังสือคมขนาดนี้ แล้วดูเท้าเนี่ย เท้าของครุฑเนี่ยนิ้วต้องอย่างนี้เลยนะเล็กๆเรียวๆแล้วคมอย่างนี้นะ เนี่ย เล็กๆเรียวๆแล้วคมอย่างนี้เลย คมมากเห็นไหมปลายแหลมปลายอะไรคมมากเห็นไหม เนี่ยนิ้วต้องเล็กเรียวแล้วคมแบบนี้เลย ถ้าหนาๆนี่จบเลย เห็นไหมเขาเล็กเรียวคม เห็นไหม พวกนี้คมหมดเห็นไหม ร่องรอยพวกนี้ เล็กๆพวกนี้ก็ต้องจำนิดนึงเนี่ยรายละเอียดเล็กพวกนี้ ดู คมมาก เหรียญคมมากดู มือดูมือพญาครุฑดูมือคม เป็นเรียวเลย ดูรอยขูดแกะเห็นไหม ยับย่นเห็นไหมรอยลึกตื้นไม่เท่ากันเห็นไหม ยับย่นนิดหน่อยเห็นไหม รอยขูดเห็นไหมคมคมเห็นไหม ขูดตูตื้นๆแต่คม แต่เน้นรายละเอียดคม แต่องค์ตื้นๆหน่อย แล้วมาดู ไอ้นี่ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไห999 คมมากเห็นไหมคมทุกส่วนตัวหนังสือก็ยังคมเลย ตัวหนังสือคมกริบเลยดูเห็นไหม ฮะ คมหมด พวกนี้ไม่ต้องสืบ เห็นไหมแต่แข็งดูอะไรดูเราเห็นหมดอะ เดี๋ยวนี้ก็เล่นหากัน หลัก พันนะพันเกือบพันกลางๆอ่ะ 4-5,000 อะไรเงี้ย เหรียญเงิน เหรียญทองแดงก็ต่ำมาหน่อย นี่เนื้อเงินสวยๆอย่างนี้เต็มๆก็ 4,500 อะไรเงี้ย ดูความสวยดูจมูกคมกริบ เห็นไหม ถ้าพี่ชอบพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆ ตอนนี้ผมมี Super Thanks แล้วนะพี่ถ้าพี่ถูกใจผม ในคลิปพี่ๆ Super Thanks ให้ผมได้นะ นิดๆหน่อยๆพี่ ผมจะได้มีกำลังใจเช่าพระใหม่ๆมาให้พี่ชมกันอีก หรือพี่อยากสมัครเป็นสมาชิกช่องก็ได้นะครับ พี่ลองอ่านดูรายละเอียดดูพี่ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ